One, two, three.
Yeah. เธอจำได้หรือเปล่า จำวันคืนที่เรา มีให้กันได้ไหม เรา ผ่านอะไรมากมาย ทุกๆสิ่งดีร้ายล้วนมีความสำคัญ วันคืนที่เราเรียนรู้กัน ส่งให้เธอกับฉัน ก้าวมาขั้นสุดท้ายก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่า หัวใจก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปต่อไป อย่างที่ใจต้องการ เธอ อาจจะลืมสังเกต มีอารมณ์พิเศษ เกิดกับเธอและฉัน เกินกว่าจะเป็นเพื่อนกัน เพราะคำตอบเหล่านั้น ฉันรู้มันด้วยใจ มีคนดีๆนับร้อยพัน แต่อย่างเธอกับฉัน จะไปหาที่ไหน ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่า หัวใจก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปต่อไป หากว่าฉันต้องการคู่คิดสักคนผ่านชีวิตร้อนหนาวผ่านแดดและฝนก็อยากให้เธอ อยู่กับฉัน ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าหัวใจก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปต่อไป อย่างที่ใจต้องการ
คบกันจนรู้ใจ Look at me baby, look at me boy ฉันคงไม่รักใคร
ไม่รักใคร
หันไปก็เห็น
นอกจากเธอ
Next Station ยินดีต้อนรับค่ะ
สำหรับคอนเซปต์ของการจัดงานรับน้องในปีนี้ก็คือ Next Station ครับ ซึ่งก็เปรียบเสมือนว่าหอพักของเราเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสถานีที่น้องๆทุกคนนั้นมุ่งหวังและเลือกที่จะมาพักอาศัยและใช้ชีวิตอยู่
ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อมาถึงสถานีใหม่ น้องๆทุกคนก็จะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และก็ต้องเรียนรู้สังคมใหม่ที่ยังไม่คุ้นเคย สิ่งนี้ทำให้พี่ๆทุกคนคิดว่าจะต้องช่วยกันดูแลน้องๆ ให้เกิดความมั่นใจ
และสามารถส่งน้องไปสถานีต่อไป ซึ่งอาจจะหมายถึงคณะของน้องนั่นเอง ซึ่งสังเกตได้ว่าโลโก้ของงานของเรามีอักษรย่อคือตัว N ย่อมาจากคำว่า Next Station
โดยลูกศรที่ชี้อยู่ด้านบนของตัว N นั้นก็หมายถึง น้องๆที่จะมุ่งต่อไปยังสถานีต่อไป จนประสบความสำเร็จ และสีประจำงานนี้ก็คือสีแดง
ที่เราเลือกใช้สีนี้นะครับ ก็เพราะว่าสีแดงนั้นเป็นสีที่มีพลังนะครับ สามารถกระตุ้นให้น้องๆเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้ในสถานี Next Station
และนอกเหนือจากนั้นนะครับ เราได้มีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้ามาประยุกต์ในการออกแบบเวทีครั้งนี้ โดยการใช้ Mapping Projection เพื่อให้น้องเกิดความตื่นเต้นและตื่นตาเมื่อเข้ามาสู่สถานีแห่งนี้ครับ
นอกจากนี้นะคะ กิจกรรมที่เราได้จัดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการพาน้องๆไปนมัสการพระศรีศาสดา การเข้าร่วมพิธีทำบุญหอพัก และพิธีบายศรีสู่ขวัญ
สำหรับกิจกรรมพิธีบายศรีสู่ขวัญนะคะ ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวน้องเองนะคะ เมื่อได้เข้าสู่บ้านหลังใหม่นะคะ รวมทั้งกิจกรรมสันทนาการเนี่ยที่ผ่านการ คิดจากพวกพี่ๆแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมกันอย่างหนักนะคะ ก็เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้รับความสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินใจมากที่สุด
สำหรับกิจกรรม Walk Rally นะครับก็เพื่อให้น้องๆ ได้รู้จักสถานที่ต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัย แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยได้เกิดความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ เราได้เตรียมงานมาตั้งแต่เดือนมกราคม มาจนถึงวันนี้เป็นเวลาทั้งหมด 5 เดือน และการทำงานของเรานั้นจะต้องแบ่งเวลาที่ว่ามาแล้ว เป็นเรื่องของทั้งการเรียนและเรื่องของการทำงาน
อาจไม่มีเวลาไปดูหนังไปเที่ยวอย่างคนอื่นๆ บางครั้งก็ต้องลำบากใจเวลามีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน
แม้ว่าเราจะเหนื่อยหรือท้อกับงานที่ทำนะฮะแต่ว่า เราก็ยังมีเพื่อนที่คอยที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน พร้อมที่จะหัวเราะแล้วก็ร้องไห้ ไปด้วยกันทุกๆ ครั้งที่มีปัญหา
เราจะทำให้ 3 วันของการรับน้อง เป็น 3 วันที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของน้องๆ ให้น้องมีความสุขที่สุด และให้ความรู้สึกดีๆ เหล่านี้อยู่ในความทรงจำของน้องๆ ตลอดไป
ปี๊ดค่ะ สุดๆละวันเนี้ย
พรุ่งนี้แล้วเหรอ เร็วจังเลยอะ
ตื่นเต้นครับ
ดีใจครับที่ได้เจอน้อง อยากให้น้องเห็นเวทีครับ
ดีใจครับ
เอ้าดีใจสิครับ
โหรอมาตั้งนานตั้ง 5 เดือน ไม่รู้ว่ามันจะเร็วขนาดนี้
อยากรู้มากเลยเนี่ย น้องหน้าตาเป็นยังไง
อยากให้น้องเข้าสโมเยอะๆจังเลยอะ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ
พี่ขอ ขอบคุณท้องฟ้า ขอบคุณสายลม
รู้สึกสุดยิดนะฮะ
ดีใจค่ะได้เห็นหน้าน้องๆแล้ว
ขอบคุณพื้นดินที่ทำให้เราได้มาเจอกัน แทบหลังครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ที่สุดเลยครับ
ดีใจเวอร์
ก็อยากให้น้องมีความสุข เหมือนที่เรามีความสุข
แล้วเจอกันนะครับ
สู้ๆ Next Station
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 Next Station Next Station
Next Station
ใน Next Station
Next Station
Next Station.